สวัสดีครับ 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 <laughs> เผื่อเทวดาด้วย อะไรรอบตัวเราไปหมดเลยนะฮะ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ โอ้ยจอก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 ผอมโซเลยเนี่ย ไม่ได้กินอะไรมาหลายวัน โอ้ยนี่ถ้าเรียกผอมโซ ถ้าคนผอมคนนี้จะเรียกอะไร มหาพากินวันนี้นะครับผม เราจะไม่กินธรรมดา นั่งอยู่ในร้าน นั่งอยู่ที่บ้าน มันธรรมดาเกินไปครับ วันนี้เราจะมาพากินนี่เลยครับ เห็นไหมฮะ เรือลำนี้เลย เดี๋ยวจะพาเราไปนะครับนี่เป็นเรือสไตล์ล้านนานะ แล้วจะมีเมนูอะไรบ้าง อาหารที่อร่อยอร่อยลำแต้ๆลำกระนาดโอ้ยหลุดปากขนาดนี้ก็น่าจะรู้ว่าเป็นอาหารทางเหนือ แต่จะเป็นเหนือจริงไหม หรือจะมีที่ไปที่มาจากแดนไกล โอ้ยมีเรื่องน่าสนใจมากมายครับ นอกจากรสชาติอาหารแล้วจะมีประวัติศาสตร์เกี่ยวกับอาหารอะไรต่างๆด้วยให้เราได้ทานไปชมวิวไปชมบรรยากาศไปวันนี้ไม่ได้อิ่มแค่ท้องครับ อิ่มตาอิ่มใจด้วยครับ ทานทั้งอาหารทานทั้งบรรยากาศครับผม ไปกันเลยครับ ตามมาครับ อุ้ยลืมไปครับคุณผู้ชม เนกาสีและปเตสุขัง กินคนเดียวย่อมไม่ได้ความสุข มหาพากินวันนี้ครับ เรามีแขกรับเชิญจากช่องที่กำลังจะดังมากนะครับ นั่นก็คือ Little Deya หลานผมเอง เดี๋ยวนี้มากับป๊าป๊ากับหม่ามีเขาด้วยนะฮะ อ้าวต้อนรับเลยครับป๊าป๊ามามีและลิตเติ้ลเดย่าโอ้ยเป็นไงหลานไหว้เป็นโอ้โหพนมมือสวยมากเลย เป็นดอกบัวเหี่ยวเลยทีเดียว
ดอกบัวเหี่ยว
<laughs> ตูมตรงนี้สิลูกนี่ตรงนี้นี่
สวัสดีค่ะเอ๊ะสวัสดีค่ะ
ตุ๊จ้าตุ๊จ้าที่หลานผมพูดง่ายครับตุ๊จ้าปั๊บนี่ส่งจูบส่งจูบส่งจูบยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวาน นี่เอ้ยนี่ทำตาโตทำตาโต big eye big eye เอ้ยหน้าเดิมเลยฮะหน้าเดิมเลยสงสัยยังไม่ได้เติมอาหารเข้าไปนะวันนี้เดี๋ยวมาเลี้ยงข้าวเลยนะครับผม
ที่ไหนเนี่ยที่นี่
ที่นี่ครับผมนี่เลยฮะชัดเจนแล้วสลีปปิงใจแก้วกว้าง
โอ้โห
นะครับเดี๋ยวพาล่องเรือไปถึงนู่นเลย
ถึงไหนฮะ
เจ้าพระยา
โอ้โหไปไกลขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs> ถ้ามีเวลาถ้ามีเวลานะครับ ที่นี่นี่มีหลายเวลานะฮะควรจะมาเก้าโมงก็ได้ มาเที่ยงก็ได้ แล้วก็มาตอนเย็นก็ได้เขาบอกตอนเย็นเนี่ยจะสวยมาก
ยังไงครับ
เพราะตอนล่องไปชั่วโมงแรกเนี่ยห้าห้าโมงเย็นถึงหกโมงเย็นก็ได้บรรยากาศกลางวัน
ทำไมเราถึงไม่ได้มาตอนเย็น
พอตอนกลับปุ๊บ หกโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่มก็ได้บรรยากาศกลางคืนมีไฟมีอะไรด้วยมีตะเกียง
แล้วทำไมเราไม่ได้มาตอนเย็น
เรารู้สึกเป็นคนกลางๆมัชฌิมาปฏิปทา เราก็เลยเอาสักตอนเที่ยงพอทานข้าวเที่ยงนะครับผมไปไปไปเดี๋ยวร้อน
ลุงน่าจะลืมอ่ะ ว่าลุงแบบเอ้ย
อะไร
ไม่ต้องฉันแล้วอะไรเงี้ย
โอ้ยไม่ใช่สิ
เออไม่ใช่เหรอ
แล้ว
อันนี้อันอันเพนเพนเพนนั้นตอนเที่ยง
เดินมา มาถึงปุ๊บเรามีวัฒนธรรมไทยเลย
ยังไงครับ
ก็ต้องตอนเดินต้องต้องก้มๆมาต้องก้มๆ
ไปก่อนนะ
แต่ไปที่ไหนก็ต้องต้องทักทายเจ้าของบ้านก่อนแล้ววันนี้ครับนี่ครับ
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
จะเรียกพี่จอยก็ได้น้าจอยก็ได้แม่จอยก็ได้แล้วแต่แล้วก็มีแม่ก็ต้องมีพ่อ
พี่จอย
นี่ครับพ่อแอร์หรือว่า พ่อหลวงอานนท์นี
พ่อหลวง เป็นพ่อห่ลวงที่นี่ เป็นอดีตผู้ใหญ่บ้าน อดีตผู้ใหญ่บ้าน
อ่าครับ ครับผมเอาละครับ เอาเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในเลยแล้วกันนะ เอาสอนวัฒนธรรมไทยก่อนเลยสอนหลานก่อนต้องอ่อนน้อมถ่อมตน ต้องก้มๆนะครับต้องก้มๆนะครับ มาที่นี่เลยมาถอดที่นี่ครับถอดที่นี่ก็ถอดที่นี่กัน โอ้มามาระวังนะระวังนะ อ้าว
ว้าว
เฮ้ย
เฮ้ย
เชิญเชิญ ตืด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 โอ้โห มหาพากินครับวันนี้ เราแคบนิดนึงสำหรับอาหารวันนี้
ยังไงครับ
ข้าวซอยฮะ โอ้โห มันคนละซอย ข้าวซอยนี่คือถ้ามาทางเหนือเนี่ย ยิ่งเชียงใหม่นะ ต้องมาเลยข้าวซอยมีช่วงหนึ่งเป็นข่าวเป็นข่าวเป็นกระแสมาเลยนะข้าวซอยเนี่ย
ยังไงฮะ
อ๋อเขาเขาแบบประชุมอะไรระดับนานาชาติใช่ไหม เขาก็มีแบบข้าวทรงข้าวซอยเลยโอ้
น้ำซุปอร่อยที่สุดในโลก
ดังมากเลยเดี๋ยวเขาทำกินน้ำซุปนี่ทำจากอะไรยังไงฮะแม่จอยฮะ ขอบคุณมากครับแม่จอยครับ
กินก่อนนะ
อ่ะประวัติความเป็นมาหน่อยนะสำหรับข้าวซอยนะฮะ ข้าวซอยเนี่ยข้าวซอยมีใครไม่รู้บ้างเขารู้กันทั้งบ้านทั้งเมืองรู้กันทั้งโลกข้าวซอยเนี่ยไม่ใช่เป็นอาหารคนไทยตั้งแต่แรกเป็นอาหารของคนจีนฮ่อนะครับผมก็แถวอยู่แถวยูนนานอย่างเงี้ยเป็นพี่น้องมุสลิมด้วยฉะนั้นช่วงแรกก็จะเป็นเนื้อไก่เป็นเนื้ออย่างอื่นที่ไม่ใช่หมู
เตรียมจริง อ่าฮะ
นะครับผมเขาก็ ช่วงหนึ่งก็จะมา มาที่แบบช่วงสงครามโลก สงครามโลกก็ครั้งที่สองอะไรเงี้ยก็ อพยพกันมา
อพยพมา
แล้วก็มาผ่านทางเชียงใหม่ด้วยนี่คืออีกเส้นทางหนึ่งนะฮะ ก็เลยแบบ วัฒนธรรมอาหารน่ะ นะฮะวัฒนธรรมอาหารแล้วไม่ใช่เฉพาะจีนยูนานนะ ของพม่าก็มีอะไรที่ใกล้เคียงของเรา
ชื่อว่าอะไรครับ
อันโนคเว อันโนคเว
เอออันนี้จริงๆนี่จริง
เดี๋ยวให้ทีมงานไปจัดการมาให้ครับ
ๆใช่ใช่
อันโนเขตจริงมันเขานะเขาชเวอย่างเงี้ยแต่เขาเขาออกเสียงเป็นเขาชเวนะฮะอันโนเป็นก๋วยเตี๋ยวพม่าพูดง่ายๆ
เขา มันคือข้าวซอย
นะครับ ก็คือข้าวซอยนั่นเองนะครับสมัยก่อนเนี่ยคือ เขาทำเนี่ยเขามาซอยจริงๆนะ เขามาซอยให้เป็นเส้นๆเขาจึงเรียกข้าวซอย นะครับผม แล้วที่เชียงใหม่เริ่มต้นตั้งแต่สมัยไหนครับของใครยุคของใครนะ เชียงใหม่เชียงใหม่ คือแต่ก่อนมันมันจะอยู่ทางอยู่ทางลำปางอยู่ทางเชียงรายนั่นน่ะลุงปัน ลุงปันไง
เนี่ยเรียกว่าถามไม่เตรียมเนี่ย
ไม่ต้องเตรียม ลุงปันเนี่ยแกเคยเป็นลูกจ้างร้านที่ลำปาง
อ่าฮะ
ลุงปันเนี่ยแกก็ไปรับจ้างตอนนั้นร้านอยู่ลำปางแล้วคนจีนก็ถูกส่งไปหลายที่หลายแห่งไงร้านก็เลยปิดไป
ไป
ลุงปันแกก็เลยมาเชียงใหม่อยู่ใกล้ๆวัดเหมือนกัน ชื่อว่าวัดวัดช่างคองรู้จักไหมวัดช่างคองอ่าเขาก็เลยเรียกว่าเป็นข้าวซอยร้านลุงปันหรือว่าข้าวซอยวัดช่างคอง
เป็นข้าวซอยยุคแรกๆของเมืองเชียงใหม่เลย
เป็นเจ้าแรกเลยเอา
ลุงทำไมลุงเก่งประวัติศาสตร์จัง
ถามกูกัน แล้วก็จะมีเครื่องเคียงไปอะไรบ้างฮะ
กระเทียม
นี
มีหอม
่
หอมแดง
เป็นหอมแดง
หอมแดง ม
เป็นแบีบว่า
เอ่อผักกาดดอง
ผักกาดดองมีมะนาวแล้วมีอันนี้น้ำพริกอะไรนะ
จ้ะ
น้ำพริกกะเหรี่ยงไหม
น้ำพริกกะเหรี่ยง
กะเหรี่ยงใช่ไหม
กะเหรี่ยงกะทิน้ำพริกคนไทย
น้ำพริกคนไทยเนี่ยเราก็ไม่เล่นก่อนนะเราก็มากะเหรี่ยงก่อนแล้วอะแล้วเราค่อยมาคนไทยทีหลังอะแล้วเส้นนี่ต่างกันยังไงฮะแม่
ไม่ต่างค่ะอันนี้อันนี้เอาลวกอันนี้เอาทอด
มันก็ต่างสิอันนี้ลวกอันนี้ทอด
ก็ใช่
อันนี้ลอกอันนี้ทวด อันนี้ลวกอันนี้ทอด
อันนี้ลวกเหรอ
มันคล้ายๆแบบว่า หมี่กรอบอยู่ในแบบแกงกะหรี่อะไรอย่างงี้เนาะ
อ่า
ลักษณะนะลักษณะนะ
ใช่ใช่ใช่
จริงๆเขาเรียกน้ำน้ำยาอะไรยังไงฮะเขาเรียกอะไรฮะ อย่างงี้เขาเรียกเหมือนเหมือนขนมจีนไหมเขาเรียกน้ำยาอย่างงี้ไหม
ไม่น้ำน้ำข้าวซอยเลย
ไม่ใช่
เขาเรียกน้ำอะไร
ก็น้ำข้าวซอยแหละ
อันนี้คือน้ำข้าวซอย
น้ำข้าวซอย
คำแรกเลยครับ มหาพากินวันนี้มากิน อาหารมุสลิมจีนยูนานหรือคล้ายกับก๋วยเตี๋ยวพม่านะครับอันโนคาชเว
นี่ข้าวซอยเชียงใหม่
ครับจะได้กินไหมนะวันนี้เนี่ยยังไงนะยังไงนะ
ซอยเชียงใหม่ ข้าวซอยเชียงใหม่
ข้าวซอยเชียงใหม่อันนี้เป็นข้าวซอยเชียงใหม่ไปแล้ว
คุยเรื่องอยู่
มันเดี๋ยวคนไปตามกินถึงยูนานมันไกลไป
ใช่ใช่
หลงเดี๋ยวแทนที่จะล่องเรือมาตรงนี้
ใช่ ใช่ใช่
ล่องเรือไปยูนานแหมเรา
อันนี้อันนี้อันนี้ของเราคือกินข้าวซอยกอยน้ำปิง
อ๋อ
อ่า
เรียกว่าเป็นเขาเรียกอะไรออต
คอนเซ็ปต์อ่ะ
ออตโต้มอตโต้มอตโต้ที่นี่ก็คือกินข้าวซอย
กอยน้ำปิง
คอยน้ำปิงคือ
กอยกอย
กอยน้ำปิง
ซอยซอยคือ
กินคือกิน
กอยแปลว่าอะไรฮะ
ดู
ดู
อ๋อกอยแปลว่าดู อ๋อ
พอกอยอะไรเงี้ย
กินข้าวซอยแล้วก็ดูแม่น้ำปิงไปด้วยอ
พอกอย ใช่กินข้าวซอยไปื
ม
ชม
ชมยังไงนะฮะ
ชม
อ๋อดูกอยก็คือชมหรือดูนั่นเอง
อ่ะกินไปก่อนกินไปก่อน
อ่าชมก็คือดู ในขณะที่เรากินเนี่ยเราจะได้ดูอะไรบ้างครับสะพานอะไรครับนี่ย้อนหลังไปนิดนึงสะพานอะไรฮะ
นครพิงค์
นครพิงค์ละ
สะพานนครพิงค์
นครพิงค์
เอ๊ะคล้ายๆ อี พี ที่แล้วเลยนะผมเคยพามานะ อี พี ก่อนนะมหามหาพาเที่ยวผมเคยพามาอ๋อแต่รถคนละคันนะมหาพากินกับมหาพาเที่ยวเนี่ยเห็นไหมผมใส่เสื้อมาวันนี้ขึ้นรถ ลงเรือไปเหนือสักหน่อยเดี๋ยวไปล่องใต้
ล่องใต้ ล่องมาแล้วไง
แน่
เดี๋ยวผมล่องใต้แล้ว
นี่
ล่อง
อันนั้นเราไปใต้นะ ไอ้ยาไอ้ยา
เจอขัวแขกละเจอขัวแขกละ
ไอ้ยาบาลากาปันปลื้อ
เราทานไปด้วยชมวิวไปด้วยเดินทางไปด้วย
ปันปลื้อแล้วก็หลานเราก็ทำลายข้าวของกันไปด้วย นะครับผมพังวัดอย่างนี้นะ
เจอขัวแขกละ
อะไรนะ
เนี่ยเนี่ยตรงนี้ตรงนี้
อุตลาดมโนรส ตลาดมโนรสนะฮะ
ได้กินละ
ตลาดวะโลรสหรือมโนรส
ใช่ ลงรถ
โอ้ ผมชอบตัวนี้นะเชียงใหม่
แล้วก็จะมีถนนอีกที่ตัดผ่านจะเป็นถนนช้างม้อยตรงนี้ฮะจะเป็นถนนสมัยเก่าแก่
อะไรนะ ถนนช้างม้อย อาหารอร่อยจริงเลย ถนนช้างม้อย
ใช่ถนนช้างม้อย
ม้อยหรือว่าอะไรฮะช้างม้อยม้อยคืออะไร
เดิน
ม้อยเกือบหลับ
อ๋อม้อยหลับไป เอาคล้ายๆภาษาภาคกลางเลยนะ ช้างม้อยโอ
ช้างม้อยช้างเกือบ้หลับแค่ม้อย
โหบรรยากาศดีจริงนะแล้วก็มีแบบเนาะผมชอบเชียงใหม่อย่างนึงนะ สีเขียวกับสีสันนี่อยู่ด้วยกันตลอดสีเขียวคือธรรมชาติเห็นไหมแม่น้ำปิง ต้นไม้ดอกไม้เหมือนที่พ่อบอกใน อี พี ที่มหาพาเที่ยวนะฮะ บางคนจะงงว่าเอ๊ะบอกตอนไหน
การ
<laughs> มีส่วนผสมอะไรบ้างน้ำข้าวซอยเนี่ย
ไม่เติมน้ำนี่นะไม่เติมน้ำน้ำจืดไปแล้วนะ
น้ำข้าวซอยนี่ น้ำข้าวซอยที่มีอะไรบ้างฮะส่วนผสมน้ำข้าวซอย
มีกะทิ
กะทิแน่ๆแหละทำให้ผอม
ผงกะหรี่
ผงกะหรี่
พริก
แล้วก็น้ำพริก
พริกแกง
แล้วก็น้ำพริก
น้ำพริกนี่ใช้น้ำพริกที่เขาใช้แกงแกงเผ็ด
แกงเผ็ดน้ำพริกแกงเผ็ด อะไรอะไรก็เผ็ดต้องเหนือเนี่ย เรียกว่าโอ้โห
ที่มันมาจาก อินเดียเนี่ย เพราะว่าผงกะหรี่เข้ามา
ดีนะที่เขาไปคล้ายกับพม่าจะไปคล้ายกับอีกประเทศหนึ่งเนี่ยโดนเคลมเลยนะ อ่ะคำแรกครับ ผ่านไปกี่นาทีผมไม่รู้นะ ส่งข้อความมาบอกด้วยนะ ว่านาทีเท่าไหร่ผมได้ทานคำแรกกับข้าวซอยเชียงใหม่ อืม เส้นเขานิ่มเขานุ่ม นะอันที่เส้นกรอบขนาดตัดตั้งนานนะยังกรอบอยู่นะเนี่ยดูดู กรอบกรอบ ไม่ไม่ชอบแล้วหมดเวลา
ข้าวซอยเนี่ย
หยดน้ำยาไปแล้ว
น้ำมันต้องข้น
ต้องข้นนะ
น้ำมันต้องข้นถึงจะอร่อย
เดี๋ยวน้ำน้ำข้าวซอยที่นี่จะไม่เหมือนน้ำข้าวซอยที่อื่น
เพราะว่า
อันนี้เราใช้แม่น้ำปิงเลยนะฮะตักขึ้นมาเลย
คือคือถ้าอยากกินแล้วแบบไม่ล่องเรืออย่างนี้ได้ไหมฮะ
ถ้าอยากทานไม่ต้องเรือไปที่อื่นนะแม่บอกไปร้านอื่น
ไม่มี
ไม่ใช่
ไปร้านลุงปันอะไรเมื่อกี้เนี่ย ไปร้านอะไรรายแรกร้านแรกอะไรเนี่ย พออิ่มแล้วก็สงสัยอยากจะถามนั่นถามนี่เห็นอะไรมากมายเหลือเกินนะครับเข้ามาใน inbox ผมเยอะมากเลยอ้าวเดี๋ยวช่วงต่อไปครับถามมาก็จะตอบไป คิว แอนด์ เอ ตรงต่อไปนะครับผม ทำอย่างไรจะให้ลืมอดีตที่เราเจ็บปวดเสียใจได้นะครับเขาบอกจงลืมเสียเถิดความหลังแล้วสร้างปัจจุบันเพื่ออนาคตนะครับผมอดีตที่มันดีก็เป็นบทเรียนให้กับเราได้เรื่องโศกเศร้าเสียใจถ้ามันเป็นเรื่องที่ดีนะเป็นแนวทางชีวิตได้ก็มาเป็นบทเรียนได้แต่ถ้าเป็นเรื่องที่ไม่ดีไม่น่าจดจำกับคนที่ไม่น่าจดจำด้วยก็ให้ลืมมันไปสิ่งที่ลืมได้ก็ต้องรู้จักปล่อยวางครับอาจต้องใช้เวลาบ้างอาจต้องใช้สิ่งที่จะต้องให้เยียวยาจิตใจของเราผ่านไปก่อนนะครับเพราะว่าไม่ใช่ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาแล้วเราจะปล่อยวางได้เลยลืมได้เลยก็ไม่ใช่ก็อาศัยทั้งเวลาอาศัยทั้งความคิดเราที่ค่อยๆตกผลึกเราก็จะผ่านเรื่องนั้นไปได้สรุปก็คือต้องปล่อยวางครับ สบายไหมนี่นะฮะดูสิฮะโอ้โหสุขสบายเอนกายเลยทีเดียวความสบายมันก็มีหลายอย่างนะครับบางคนก็ทำงานก็สบายด้วยได้ถ้าเกิดเป็นงานที่เราชอบนะบางคนที่อยู่บนเรืออะไรอย่างนี้นะครับถ้าชอบบรรยากาศก็สบายๆไปด้วยได้เหมือนกันครับผมก็ทำงี้ก็มีความสุขมีความสบายอะไรที่ ทำไม่ได้ตอนเป็นพระแล้วตอนฆราวาสทำได้ใช่ไหมฮะโอ้ยก็นี่นะฮะถ้าเป็นพระจริงๆพระก็มาได้แต่ก็อาจจะต้องสำรวมต้องอะไรหน่อยแต่เป็นฆราวาสญาติโยมก็โอ้โหสนุกสนานกันเต็มที่นะอยากจะร้องพงร้องเพลงอยากจะพายลงพายเรือสนุกสนานทำกิจกรรมต่างๆที่พระคุณเจ้าทำไม่ได้เราก็ทำได้นะครับ มันคนละอย่างกันนะครับพระอาจจะมีวินัยมีข้อปฏิบัติที่ต้องสำรวมระวังนะครับอาจจะฉลับนอกกรอบไปได้นิดหน่อยก็ต้องรีบดึงกลับมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับในขณะที่ฆราวาสญาติโยมก็อย่างที่รู้กันเราสามารถทำอะไรได้หลายอย่างนะฮะจะทำกิจกรรมต่างๆที่พระคุณเจ้าท่านทำไม่ได้ก็คือจะหวือหวากว่านะครับอาจจะไม่ต้องสำรวมไม่ต้องอะไรนะเต็มที่แต่มีคนแซวผมนะเอ๊ะบางทีสึกมาในสำรวมก็ตอนเป็นพระอีกแล้วเนี่ยอะไรเงี้ยมันก็อยู่ที่ว่าเราอาจจะยังไม่ได้ทำอะไรที่มันหวือหวามากนะครับสรุปแล้วฆราวาสญาติโยมก็ทำอะไรหวือหวาได้มากกว่าไม่ต้องระมัดระวังหรือว่าสำรวมอะไรเหมือนกับพระคุณเจ้าครับ โอ้ตอนนี้ก็มีไอเดียหลายอย่างนะครับจริงๆออกมาตอนแรกเนี่ยไอเดียเยอะมากเลยอยากจะเล่นกีฬาอยากจะร้องเพลงอยากจะทำกิจกรรมอะไรหลายสิ่งหลายอย่างมากมายนะครับตอนนี้ก็ค่อยๆตกผลึกว่าเราจะทำอะไรตอนนี้กำลังมีผลิตภัณฑ์เพิ่มเติมขึ้นมาตอนนี้ก็สี่สิบสี่อายุมากก็อาจจะเกี่ยวกับดูแลสุขภาพร่างกายอะไรเงี้ยสายตาบ้างสมองบ้างความจำสุขภาพร่างกายอะไรเงี้ยครับก็จะมีโครงการทำอยู่ โอ้ยได้ครับมีโอกาสเดี๋ยว สักวันที่เราแบบทำงานทำการเสร็จแล้วกลับบ้านเอาสักวันศุกร์ก็น่าจะดีนะวันศุกร์แล้วตอนเย็นๆค่ำๆได้ นั่งพูดคุยกันจริงๆเหมือนปรึกษาหารือกันสนทนากันถ้าเกิดภาษาอีสานกับโสเลโสเลกันนะภาษาภาคกลางก็เมามอยเมามอยพูดคุยเรื่องทั่วไปพูดคุยธรรมะพูดคุยกับชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะครับอาจจะไม่ใช่ผมคนเดียวด้วยอาจจะมีเพื่อนผมด้วยนะฮะ มาคุยด้วยกันหรืออาจจะรุ่นน้องเงี้ยมาคุยกันวันศุกร์เจอกันเดี๋ยวไลฟ์ธรรมะกันพูดคุยกันครับผม เอ้ยมันจะเป็นยากอะไรครับผม เราต้องตรึงใจเขาไว้ให้ได้ เสน่ห์มีหลายอย่างนะฮะตอนแรกอาจจะคบกันด้วยหน้าตาดูหน้าดูตากันก่อนต่อไปก็เห็นไหมที่บอกว่าทัศนคติไม่ตรงกันอะไรเงี้ยก็ทำให้มันตรงกันซะรสนิยมความชอบแล้วพอมารวมเป็นหนึ่งเดียวแล้วเนี่ยนะครับมันไม่ได้เป็นคนที่แบบว่าเราคนเดียวแล้วพอเรามารวมกันเนี่ยจากสองคนเนี่ยเราก็ต้องรู้จักปรับตัวเข้าหากันให้ได้มีวิธีมัดใจมากมายครับผมจะใช้ทั้งเสน่ห์หน้าตาเสน่ห์วาจาเออถ้าเป็นโบราณหน่อยเสน่ห์ปลายจวัก ก็สามารถที่จะมัดใจได้ไม่นึกลู่นอกทางหรอกครับผม ทำยังไงเรารักเราจะไม่ฆ่าแกล้งกันโอ้อันนี้สำคัญนะครับนึกถึงวันแรกที่เราพบกันที่เราเจอกันอ่ะชอบหน้าตาเขาก่อนพูดคุยแล้วถูกคอรู้สึกว่าเราเกิดมาเพื่อเขาเขาเกิดมาเพื่อเราทุกครั้งที่เรามีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันนึกย้อนไปถึงตอนแรกที่เราพบเจอกันประทับใจเขายังไง ยากแค่ไหนกว่าจะได้เขามาเป็นแฟน แล้วพอได้เขามาเป็นแฟนแล้ว ทะเลาะเบาะแว้งกันถึงขั้นอยากจะฆ่าแกล้งกันทำร้ายกันเลยเลย นึกถึงให้ดีครับว่าเรารักกันรักเพราะอะไรความรัก เราจะต้องมีความสมหวังผิดหวังเป็นเรื่องธรรมดาคนสมหวังคงไม่มีปัญหาอะไรมากนะครับแต่ถ้าคนผิดหวังทำไงจะไม่ไปฆ่าไปทำร้ายเหมือนมีข่าวคราวออกมากมายก็ให้เรารักด้วยเมตตาบางทีรักไม่ต้อง ครอบครองอย่างเดียวรักแล้วเราปกป้องยินดีที่เขามีความสุขถ้าเกิดว่ามีวาสนาต่อกันได้เป็นสามีภรรยากันครองกันไปตลอดก็ว่ากันไปแต่ถ้าเกิดว่าได้มาอยู่ด้วยกันสักระยะหนึ่งก็เป็นโอกาสดีแล้วที่ได้มาอยู่ด้วยกันถึงวันที่ต้องจากกันไปอย่างน้อยที่สุดก็เป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนกันได้ถึงจะมีพี่มีเพื่อนมีน้องมากอยู่แล้วก็เป็นกันได้อีกครับขอให้มีพรหมวิหารธรรมครับรักด้วยเมตตารักด้วยความกรุณามุทิตายินดีที่เขาจะมีชีวิตที่ดีมีความสุขแล้วก็อุเบกขาบางทีเราต้องวางใจเป็นกลางบ้างอย่าคิดแต่ครอบครองอย่างเดียวครับผม อิ่มกันขนาดนี้แล้วนะครับมหาพากินโอ้ยเมื่อเช้ายังผอมอยู่เลยตอนนี้ดูสิเนี่ย ครับผมอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับโอ้เดี๋ยว อี พี หน้านะครับมหาพากินจะพาไปกินอะไรที่ไหนอร่อยขนาดไหนแซ่บขนาดไหนลำแต้ๆขนาดไหนเอ๊ะทางใต้พูดยังไงนะนี่อร่อยนั่นแหละนะครับผมร่อยร่อยจังหูร่อยจังหูอร่อยร่อยหรือแซ่บแค่ไหนเราก็ติดตามกันนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเราจะได้ไม่พลาดในการที่จะเจอกันนะครับผมอย่าลืมติดตามนะครับทางเพจสมปองนครไทยสงฆ์นะครับแล้วก็ YouTube ของเรานะครับช่องชื่อเดียวกันนะครับสมปองนครไทยสงฆ์นะครับติดตามกันได้นะครับผมอย่าลืมนะครับพบกัน อี พี หน้าสวัสดีครับ